Hi, welcome to English with Teacher นกน้อย สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนกับคุณครูนกน้อยนะคะ Today I'm talking about verb to be. การเรียนการสอนในวันนี้ คุณครูนกน้อยจะมาสอนเกี่ยวกับหลักการใช้ verb to be ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yeah ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ Let's go!
I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am You are We are They are He ต้องใช้กับ is She ต้องใช้กับ is It ต้องใช้กับ is He she it ต้องใช้กับ is He is She is It is Ba-da-ba-da-ba I am You are We are They are He is She is It is Ba-da-ba-da Is am are.
หลักการใช้ Verb to be is am are
Verb to be ประกอบด้วย สาม ตัวค่ะ คือ is am are ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้มีความหมายแปลว่า เป็นอยู่คือ ถ้าประธานเป็นเอกภพบุรุษที่ สาม ซึ่งได้แก่ he she it หรือชื่อคนคนเดียว สัตว์ตัวเดียว และสิ่งของอันเดียวที่ถูกกล่าวถึง verb to be ที่ใช้ก็คือ is เช่น He is a teacher ผู้ชายคนนั้นคือคุณครู ถ้าประธานเป็นเอกภพบุรุษที่หนึ่ง ผู้พูดคนเดียว ซึ่งได้แก่ I verb to be ที่จะใช้ก็คือ am เช่น I am a student ฉันคือนักเรียน ประธานเป็นพหูพจน์ทุกบุรุษ ซึ่งได้แก่ we you they หรือชื่อคนหลายคน สัตว์หลายตัวและสิ่งของหลายอันที่ถูกกล่าวถึง Verb to be ที่ใช้ก็คือ are เช่น We are nurse พวกเราคือนางพยาบาล การสร้างประโยคที่มี verb to be ให้เป็นประโยคปฏิเสธ มีวิธีการดังนี้ เติม not ลงไปในตำแหน่งที่เรียงต่อจาก verb to be หลัง is, am, are เช่น He is not in the room. I am not a doctor. They are not teachers. การทำประโยคที่มี verb to be ให้เป็นประโยคคำถาม yes no question มีหลักการดังนี้ เอา verb to be มาวางหน้าประโยค แล้วเอาประธานของประโยคมาวางเรียงต่อจาก verb to be หลังจากจบประโยคแล้วต้องใส่เครื่องหมายคำถามทุกครั้งนะคะ เช่น He is in the room เปลี่ยนเป็น Is he in the room? They are students เปลี่ยนเป็น Are they students? I am a girl เปลี่ยนเป็น Am I a girl?
จากการรับชมคลิปวิดีโอของครูนกน้อย เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เข้าใจถึงหลักการใช้ Verb to be หรือยังเอ่ย อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ ส่วนวันนี้ครูนกน้อย ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า See you again. บ๊ายบายค่ะ